ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะถ้าหากว่าใครกำลังหากระเป๋านะคะที่ไว้ใส่ iPad นะคะหรือว่าใครอยากขนของแบบเยอะๆนะคะวันนี้ต้องหยิบมารีวิว 1 รุ่นจาก Gucci นะคะที่ใบใหญ่จุใจมากๆนะคะมีขนาดถึง 15 นิ้วเลยนะคะแต่ว่าราคาเบาๆสำหรับคนที่งบไม่เกิน 20,000 ค่ะวันนี้ที่เราหยิบมานะคะจะเป็นรุ่นนี้เลยนะคะเป็น Gucci Tote นะคะน้องจะเป็นลาย Limited Edition ด้วยนะคะน้องจะเป็นลายดอกไม้เนาะซึ่งอันนี้จะเป็นลายดอกไม้ที่เป็นสีชมพูแดงนะคะก็มาพร้อมกับแท็กห้อยของเขาเนาะก็จะเป็นแท็กห้อยลายดอกไม้แบบเดียวกับตัวกระเป๋าเลยนะคะบอกเลยว่าไม่มีผลิตแล้วนะคะในช็อปเนี่ยจะไม่เห็นลายแบบนี้แล้วด้วยใครชอบความสวยที่ไม่ซ้ำใครนะคะบอกเลยว่าใบนี้น่าใช้งานมากๆแล้วคือใบใหญ่มากนะคะแต่ว่ารุ่นนี้นะคะไม่ได้น้ำหนักหนักเลยน้องน้ำหนักเบามากๆนะคะแล้วก็ลายสวยชัดทั้งใบด้วยนะคะ ให้ดูหมุนตัวนิดนึงนะคะตรงฐานน้องจะเป็นแบบนี้นะคะอย่างที่บอกไปไซส์ของน้องเนี่ยตรงฐานนะคะมันจะราวๆ15 นิ้วเนาะแต่ความกว้างของปากกระเป๋าเนี่ยก็จะราวๆประมาณ16 นิ้วนะคะเอางี้เดี๋ยวไซส์เต็มๆเนี่ยตันแปะไว้ให้ที่มุมคลิปนะคะจะได้ลองไปเทียบไซส์กันก่อนเนาะว่าไซส์ประมาณนี้นะคะใช้พอหรือเปล่านะคะซึ่งแต่ละคนเนี่ยมันก็มีสรีระความสูงอะไรเงี้ยที่มันต่างกันนะคะจะได้ลองไปเทียบกันก่อนเลยเนาะซึ่งสำหรับตาเนี่ยที่เป็นคนรีวิวนะคะอาจจะมองว่าเอ๊ะมันดูใบใหญ่เกินไปหรือเปล่านะคะไม่ต้องตกใจไปเพราะว่าตาเป็นคนตัวเล็กนะคะตาสูง150เนาะเพราะฉะนั้นเวลาตันรีวิวใบที่มันใบใหญ่ๆแบบนี้นะคะมันก็จะดูแบบใหญ่เกินไปนิดนึงนะคะก็ไม่ต้องตกใจเนาะอันนี้นะคะเดี๋ยวตันให้ดูด้านในนะคะน้องรุ่นนี้ตรงปากกระเป๋าเนี่ยเขาจะมีตัวแม่เหล็กนะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้เนาะคือเขาจะมีตัวขอบนะคะแบบนี้เนาะเป็นขอบสีชมพูชมพูนะคะจะเป็นชมพูประมาณนี้ไม่ได้เป็นชมพูแบบพาสเทลเนาะจะเป็นชมพูที่ค่อนข้างจะออกแดงนิดนึงนะคะออกบานเย็นเนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นแม่เหล็กซึ่งจะมีแม่เหล็กสองฝั่งเนาะก็จะดูติดกันแบบนี้นะคะซึ่งใช้งานได้ดีปกติค่ะแล้วก็พอลงมาอีกนิดนึงนะคะมันจะเป็นตัวผ้าจะเป็นแบบไมโครไฟเบอร์สีเนื้อแบบนี้นะคะฝั่งนี้เนี่ยจะมีช่องนะคะอยู่2ช่องด้วยกันนะคะเป็นช่องที่ลึกประมาณแบบใส่การ์ดได้เนาะ แล้วก็ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเป็นช่องซิปแบบช่องยาวแบบนี้เนาะก็สามารถมาใส่ของนะคะตรงด้านนี้ได้เลยช่องก็ค่อนข้างจะเป็นขนาดใหญ่นะคะในนี้ก็จะมีแบบคู่มือนะคะ การ์ดนะคะแล้วก็มีหนังตัวอย่างมาให้ด้วย เนาะ ก็ใบนี้นะคะด้านในเนี่ยก็ยังสะอาดดีอยู่นะ แล้วก็ใบนี้นะคะ คือถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใส่อะไรนะคะ เวลาวางเนี่ยมันอาจจะมีความยวบลงได้เนาะ เนื่องจากตัวน้องเนี่ยน้ำหนักเบานะคะ เขาก็จะไม่ได้มีการแบบทำให้ทรงมันใส่อะไรมาทำให้ทรงมันแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่ได้ใส่อะไรข้างในนะคะแต่แนะนำว่าถ้าหากอยากให้ทรงมันสวยนะ แนะนำให้หาที่จัดระเบียบนะคะ มาใส่ด้านในเนาะ เพื่อที่ถ้าหากเราไม่ได้ใส่ของอะไรเยอะๆเนี่ย เวลาตั้งน้องอ่ะ น้องจะได้เป็นทรงสวยนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นคนที่ใส่ของเยอะๆเต็มๆแน่นๆอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเนาะ น้องก็จะตั้งเป็นทรงสวยแบบนี้อยู่ตลอดค่ะ ก็ถ้าหากว่าใครเห็น เป็นตัวหลุยส์วิกตอง Neverfull นะ ก็ feel ประมาณนั้นเลยนะคะ น้องจะใส่ของได้เยอะๆ แต่ข้อดีก็คือน้องจะมีตัวแม่เหล็กนะคะ ติดมาให้เนาะด้านบนนะคะ ซึ่งแม่เหล็กก็ติดดีปกติค่ะ แล้วนอกจากนี้เนาะ Neverfull เนี่ยเขาก็จะไม่มีตัวสายอะไรมาให้ใช่ไหมคะ แต่ว่าน้องรุ่นนี้นะคะ เขามีอันนี้มาให้ด้วยนะคะ ซึ่งก็คือสายนั่นเอง แล้วขอวางแบบนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่า จะได้ หยิบตัวสายมาให้ได้ถนัดนะคะ ซึ่งน้องอาจจะ ยุบลงไปนิดนึงนะคะวางแบบนี้ดีกว่านะคะ ตัวสายที่เขาให้มานะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวขอบหนังของเขาเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ สีชมพูชมพูบานเย็นนะคะ ตัวอะไหล่เนี่ยจะเป็นอะไหล่สีเงินที่เป็นแบบเงินวินเทจวินเทจนิดนึงนะคะ เป็นเงินรมควันเนาะ แล้วก็สามารถปรับระดับได้นะคะ อยู่ 5 ระดับด้วยกันนะคะ แล้วก็ จะมีตะขอตรงปลายค่ะ ก็จะเป็นอะไหล่สีประมาณนี้ แต่หลายคนที่ไม่เคยใช้แบรนด์เนมนะคะ อาจจะงงนิดนึงว่า อุ๊ย ทำไมมันดูดำๆนะคะ อันนี้มันเป็นดีไซน์ของเขาเนาะ ไม่ใช่ว่าใช้งานจนดำนะคะ เป็นดีไซน์ค่ะ นะคะ ที่ออกแบบมาให้มันดูแบบวินเทจเนาะ เป็นประมาณนี้นะคะ เวลาใช้งานก็สามารถกดตรงนี้ลงนะคะ อย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็เอามาเกี่ยวด้านข้างของกระเป๋านะคะ ตรงนี้เขาจะมีห่วงมาให้นะคะ แล้วก็มาเกี่ยวตรงนี้ได้เลย แล้วก็สะพายได้เลยนะคะ นอกจากที่เราจะใช้งานแบบถือแบบนี้แล้วนะคะ เรายังสามารถใส่สายเพิ่มได้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราลองใส่ iPad ให้ดูนะคะ อันนี้บอกเลยว่าใช้งานได้สบายๆนะคะ น้องใบนี้จุได้เยอะมากๆนะคะ นี่นะคะ เหลือเฟือมากๆเลย แล้วก็อันนี้นะคะเป็นแฟ้ม A4 เนาะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคะ อันนี้สามารถใส่ได้ยัน A4 เลยนะคะ บอกเลยว่าใบนี้น่าใช้งานมากๆนะคะ แล้วก็ราคาเบามากๆด้วยสำหรับงบไม่เกิน 20,000 ใครอยากได้น้องใบนี้สามารถแคปรูปนะคะ ส่งไปสอบถามแอดมินได้ที่ LINE @BrandName นะคะ หรือว่าอยากจะช้อปปิ้งแบรนด์อื่นๆ รุ่นอื่นๆ ก็สามารถมาจอย VIP กลุ่มกันได้นะคะ เราช้อปปิ้งกันอยู่ในนั้นนะคะ ก็สามารถไปจอยกลุ่มกันได้นะคะ ที่ top comment ตันจะปักหมุดไว้ให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมตอบคำถามก่อนเข้ากลุ่มนะคะ ให้ตอบว่า YouTube เนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวแอดมินไม่อนุมัตินะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครมีกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ที่ใช้งานจนเบื่อแล้วนะคะ หรือว่าไม่ได้ใช้แล้วนะคะ สามารถเอามาเปลี่ยนเป็นเงินสดนะคะ มาขายที่ร้านแบรนด์เนมได้เลยนะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ